ตลาดสดสนามเป้า
ร่วมด้วยช่วยขายโดยธัญพืชและเครื่องเทศตราไร่ทิพย์ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนส์สะอาดหอมถนอมใยผ้า AIS
เจ๊หนุ่มไม่เอา อย่าให้เจออย่าให้เจออย่าให้เจอ
นอน มีตบ
เจอเมื่อไรจะข่วนหน้าเลยนี่นี่นี่
ฉันอยากให้ตายเลยนิสัยไม่ดี
นี่
ทำไมดูเคร่งเครียดอย่างเงี้ยดูดุดุจังเลยอ่ะ
จะตบจะตบ
จะตบอีกเดี๋ยวเจ๊ทั้งสองคะสงบสติอารมณ์สักครู่นะฮะช่วยกันทำมาหากินเปิดตลาดกันก่อนไหมคะ
จะควรจะควรจะควร ไม่ฉันกำลังเคืองฉันกำลังเคืองแก้มบุ๋มมากเลยทำไมต้องร้ายนักร้ายหนาในเรื่องนางชฎาฉันทนไม่ได้
เจ๊อย่าอินละครขนาดนั้นเจ๊มาเปิดตลาดกับหนูเจ๊อย่าอินเจ๊อย่าอินละครขนาดนั้นสวัสดีค่ะ
ตบตบมัน
คุณผู้ชมค่ะสวัสดี
คุณผู้
สวัสดี
ค่
ชม
ค่ะ
หนูเปิดตลาดให้กันละกันนะคะวันนี้
ะ เอามาว่า
เชิญ
ขอเชิญลูกค้าทั่วฟ้าเมืองไทยมาจับจ่ายความสุขความสนุกกันได้นะ
ตลาดสดสนาม
ตลาดสดสนามเป้า
น่ารักที่สุดเลยเดี๋ยว
ดูเลยละคร
เจ๊จะ
ดูป่ะเป็นคนชอบดูละครไหม
ตบจะ ข่วนหนูจริงๆหนูไม่ค่อยได้ดู
ตอนนี้มีละครให้ดูหลายเรื่องเลยแต่ที่ติดมากที่สุดตอนนี้คือนางชฎา
นางชฎา เชื่อว่าไม่ว่าจะไปทางไหนนางจะต้องมีแต่ศัตรูคนจะต้องถูกลุมตบ
ถูก
เสียงอะไรอ่ะ
ดีอะไรเจ๊เดี๋ยวหนูไปเอาเขามาแก้มบุ๋มมาโอ้ย
ช่วยมันเถอะ
มานี่
ไม่ช่วยใช่ไหม
ไม่ช่วย
มานี่เรา
ไอ้หมวยแกอยากช่วยแกช่วยไป
มาโอ้ ไปตายแล้วเดี๋ยว นี่เป็นแขกรับเชิญคนแรกที่สองเจ๊ไม่มีการช่วยอะไรทั้งนั้น
เมื่อกี้รวมของฉันไปแล้วหรือยัง
แต่ละคนดูสิ
มันต้องบวกของฉันไปสักฉาดสองฉาดเป็นอย่าง
ไงคะเรื่องนางชฎานี่ร้ายแบบไหนเนี่ยเรื่องเนี้ย
เรื่องนี้ร้ายแบบร้ายมากเลยค่ะ ก็แบบว่าขี้อิจฉาแล้วก็วางแผนเป็นนักวางแผนแล้วก็แบบเป็นคนแบบชอบวางแผนค่ะ
เนาะ
สั่งการ
สั่งการอย่างเดียวเลยค่ะ
เรามีดาวิกาประจำตลาดสดสนามเป้าของเราด้วย
ค่ะพี่
ใครคะ
สักช็อตไหมสักช็อต
สักช็อตหนูอยากเห็นช็อตนี้มากๆ
สักช็อตไหมน่ะเอาไป
อ๋อลีลานี นี่แกมาได้ยังไงอะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว ใครเอาพี่เหมียวไปแต่งหน้าผีเนี่ยฮะ
ยังไม่ได้แต่ง ยังไม่ได้แต่งไปไหนที่ไหนเล่า
อ้าวกลัวจริงอะเนี่ย
พอเขาเถียงมาเราก็เถียงกลับไม่ใช่ไปหลอกเขา
นี่ว่าหาว่าฉันแต่งหน้าผี
นี่ อย่าเพิ่งให้เขาแต่งหน้าผีมันยังไม่ถึงฉากผี
ฉันยังไม่ได้แต่ง
เอาเหรอ
อันนี้หน้าจริงจะบ้าเหรอไม่
โถ
อ๋อ
เล่นแล้วฮอล
ฮอนโหยสับวัยรุ่นมากเลยอะฮอนโอ
เป็นวัยรุ่นนิดนึงฮอน้
ย
จริง
เอาอย่างนี้วันนี้มาแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเจ๊หนูเหมียวเลยเราส่งแก้มบุ๋มไปแถวๆแจ้งวัฒนะดีกว่าดูว่าที่นั่น
ยัง
ไม่ไกล
จะเป็นยังไงเนาะใกล้ๆอยู่ตรง
ไม่ไกลไม่ไกล
โดนตบแน่ๆ
นี้เลย ไปเลยค่ะ
อะมาค่ะคุณน้อง มาอยู่ในที่เขียวเขียวร่มรื่น ร่มเย็นซะหน่อย จิตใจจะได้สงบลงบ้าง
เฮ้ย
มานั่งทำไมที่เนี่ย
คุณลุงถือปืนมาทำไมอะคะ
เอ้าก็มานั่งที่บ้านของลุงได้ไง
ก็ไม่รู้ว่าหนูเห็นร่มรื่นดีหนูก็เลยนึกว่าสวนสาธารณะค่ะ
ที่นี่เป็นร้านอาหาร
อย่าเพิ่งตกกระใจว่านี่คือสวนสาธารณะนะคะ ความจริงคือร้านอาหารของลุงแขกและป้าพดา ที่มีชื่อว่าพดาเฮาส์อยู่ในซอยแจ้งวัฒนะ 14 ข้างบิ๊กซี ที่เอาบ้านของตัวเองมาเปิดเป็นร้านอาหารสุดร่มรื่น ร่มเย็น ที่ดูยังไงก็ไม่เหมือนร้านอาหารค่ะ เพราะเขาจะปิดประตูรั้วตลอดเวลา ใครจะเข้ามากินต้องกดกริ่งเรียกทุกครั้งค่ะ
คือปกติเนี่ยเขาก็จะปิดประตูล็อกไว้อย่างเงี้ยเหมือนแบบเป็นบ้านของเราธรรมดาอะไรอย่างงี้แต่ว่าถ้าเกิดใครที่จะมาทานก็คือแค่กดกิ่งนะคะ
อะไร
กดแค่ครั้งเดียวพอนะคะแล้วอดใจรอนิดนึงเดี๋ยวคุณลุงคุณป้านะคะหรือไม่ก็ทุกคนก็จะมาเปิดประตูให้ค่ะกดครั้งเดียวพอทุกคนรู้เรื่อง
พอผ่านพ้นประตูบ้านเข้ามาก็ได้เวลาความอร่อยกับเมนูเด็ดของลุงแขกที่ลูกค้าทุกคนต้องสั่งกิน นั่นก็คือราดหน้าฮ่องกงเส้นกรอบจานนี้ล่ะค่ะ ที่ลุงแขกใช้เส้นใหญ่ทอดจนกรอบเป็นพิเศษ แต่จะใช้เทคนิคอะไรถึงขั้นกรอบเป็นพิเศษแบบนี้ตามลุงแขกเข้าครัวเลยค่ะ
มันมีวิธียังไงบ้างอะคะ
ขั้นตอนคือเราต้อง เปิดเตาแก๊สและให้น้ำมันนี่ร้อนก็จะเห็นว่าควันมันขึ้นพอควันขึ้นเนี่ยเราก็ใส่เส้นลงไป
พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วอย่าเพิ่งใส่เส้นนะคะ เพราะลุงจะต้องทำสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆในการทอด นั่นคืออะไรคะคุณลุง
ปิดพัดลมหน่อยได้ไหม
ทำไมต้องปิดพัดลมอะคะ
เพราะว่าถ้าเปิดพัดลมน้ำมันมันจะไม่ร้อนพอ
แหมหนูนึกว่าคุณลุงบอกว่าปิดพัดลมเพราะกลัวหน้าม้าหนูแตก
อ๋อ
เอาไม่ใช่เหรอคะหนูช่วยปิดหนูช่วยปิดโอเค
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาเลยนะลุงจะใส่ไอ้นี่นะ
ได้เลยค่ะอันนี้ก็ต้องมีช่างเชิงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเส้น
ช่าง ถ้าเส้นมากเกินไป มันก็จะไม่กรอบ
อ๋อ อันนี้คือใส่ได้เลย
นี่นะลุงใส่ได้เลยเนี่ย
ค่ะว้า
มันจะเป็นอย่างนี้
กระเด็นเบาๆ
เส้นใหญ่ช่างพอประมาณ ไม่ต้องชุบแป้งชุบไข่อะไรทั้งสิ้น แค่ทนร้อนในครัวสักพักหนึ่ง จนเส้นเหลืองกรอบก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ
ตอนกลับเนี่ยเราต้องมีทริคอย่างนี้ทำอย่างนี้
ยังไงคะ
จับไอ้นี่หน่อย แล้วเอานี่เข้าไปแล้วก็เอียง
อ๋อ
ถ้าเราไม่เอียง มันจะกระเด็นใส่ตัวเรา
อ๋อสี อย่างนี้คือเริ่มได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เลย
ได้เส้นใหญ่ทอดกรอบ พักสะเด็ดน้ำมัน จากนั้นก็ใช้กรรไกรตัดเป็นชิ้นพอดีคำจัดใส่จานมีคะน้าฮ่องกงลวกสุกๆ วางเคียงข้าง จากนั้นก็ราดน้ำราดหน้าหมูหมักที่ลุงแขกหมักหมูสูตรเฉพาะกว่า 8 ชั่วโมง ถึงจะเอามาทำน้ำราดหน้าได้
รัด
โอ้ราดตรงนี้ตรงนี้อย่าราดเส้นราดเส้นแล้วมันจะไม่กรอบโอเค
อ๋อ แค่นี้พอไหมคะ
ใส่อีกนิดหนึ่งอีกนิดหมูอีกนิดหนึ่ง
หมูชิ้นโตเต็มๆจาน ราคาไม่แพงแค่ 80 บาทเท่านั้นเองค่ะ อ้าวชิมเลยจ้าอย่ารอช้า
คุณลุงคะหนูขอชิมเลยได้ไหมคะขอเครื่องปรุงหน่อยได้ไหม
ได้ ไม่ต้องใส่เลย
ฮะ
ลองชิมก่อน
หนูชิมแบบไม่มี
แต่ระวังร้อนก่อนนะ
ลุงคะแล้วทำไมถึงไม่อยากให้ปรุงรสชาติของราดหน้าคะ
เพราะว่าลุงเป็นคนชอบทานราดหน้าไปร้านไหนที่อร่อยก็ต้องเติมแต่ทำไมที่ต้องไม่เติม
ค่ะ อืม อ๋อก็เลยคิดใช่ไหมคะ
อย่าง อาหารฝรั่งเนี่ย
ค่ะ
คนไทยเราจะพอไปถึงปั๊บเราต้องใส่ก่อนเลยแต่ฝรั่งไม่ได้ถ้าไปใส่ปั๊บเขาเดินมาถามเลยว่ามันผิดตรงไหนที่ว่าอาหารเขาไม่อร่อยหรือยังไงต้องใส่
เขาทำมาไม่อร่อยเหรอ อ๋อ
แล้วให้ทานซะก่อน
ค่ะ
ถ้าจะเอาอะไรบอกทีหลังโอเคไม่เป็นไร
อ๋อหนูก็เป็นคนหนึ่งที่ติดนิสัยมากคือฉันปรุงก่อน
ใช่ ใส่ก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเพราะมีอะไรก็ใส่ใส่ตามที่เราเคยคิด
ถ้าไปทานร้านอาหารฝรั่งอย่าทำนะไม่ได้
จะจำไว้
<laughs>
นอกจากราดหน้าฮ่องกงเส้นกรอบหมูนุ่มๆแล้ว ยังมีราดหน้าเส้นผัดหอมหอมราดด้วยน้ำราดหน้าไก่นุ่มๆ ที่ลุงแขกบอกว่าเส้นผัดของลุงเด็ดอย่าบอกใครเลยเชียว
ผัดเส้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ห้ามใส่ซีอิ๊วเด็ดขาด
ทำไมอะคะ
มันรสชาติเสีย
อ๋อ
เนี่ยผัดอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นนั่นเอง
จะเปลี่ยนสีไหมอ๋อค่ะ
แล้วจะหอม อย่าใส่ซีอิ๊วเลยผัดเส้นเนี่ยผิดเลย
ลุงคะ
ฮะ
นี่หนูก็จะตายแล้วควันมานึ่มให้ลืมเลยนะ
ได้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 เอา
อ่ะ
เอา เอา
หนูนึกว่าบ้านนี้ไฟไหม้
ผัดจนควันขโมงไปทั้งครัว เส้นหอมกลิ่นไหม้กระทะอ่อนๆ จากนั้นก็ไปทำน้ำราดหน้าไก่ด้วยการเจียวกระเทียมให้หอม จากนั้นก็ใส่ซอสหอยนางรม เต้าเจี้ยวปั่นละเอียดตามลงไป ตามด้วยเนื้อไก่หมักกับไข่ไก่ รวนให้สุก เติมน้ำสต๊อกไก่ เคี่ยวให้เดือด เสร็จก็เทน้ำแป้งข้าวโพดให้น้ำข้นกำลังดี ราดบนเส้นหอมนุ่ม จานนี้ 80 บาทเต็มๆจาน อร่อยไม่ต้องปรุงค่ะ นั่งกินท่ามกลางบรรยากาศสงบ ร่มรื่น หรือจะนั่งกินในบ้านก็ได้ ไม่ว่ากัน ฟินสุดๆ
คุณลุงคะ
ครับ
ทำไมถึงเอาบ้านที่เราอยู่เงี้ยมาเปิดเป็นร้านอาหารนะคะ
พ่อลุงอยู่กันสองคนแล้วลูกก็ ไปอยู่ที่อื่นเขาทำงานมันไกล
ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งเขาจะกลับมาที
อืม
ก็อยู่สองคนกับคุณป้าพออยู่ไปอยู่มาก็เลยว่าเอ้เราเปิดร้านอาหารดีกว่า จะได้คุยกันน้อยหน่อย
ฮะ
ถ้าลุงไปเปิดที่อื่นลุงไม่มีเวลาดูบ้านไม่มีเวลาดูต้นไม้
ลุงแขกบอกว่าลูกค้าแน่นร้านทุกวัน ถึงแม้ว่าจะเปิดมาได้แค่ปีเดียว ในบ้านก็จะใช้ส่วนต่างๆ จากห้องนั่งเล่น ห้องกินข้าวมาดัดแปลงเป็นมุมรับลูกค้าได้อย่างสวยงาม น่านั่งมากๆ
ตรงนี้ก็คือ
สมัยก่อนเป็นที่นั่งคุยกัน แล้วตอนหลังพอเห็น
กับคุณป้าใช่ไหมคะ
พอเห็นว่าตอนนี้คนเยอะเราเลยว่าดัดแปลง
ค่ะ
เป็นที่ทานอาหารดีกว่า เอาหีบเนี่ย
หีบ
มาวางแทนที่เมื่อก่อนมันจะมีเป็นตั่งอันเล็กๆเราเอาออกซะเอานี่แทนซะเลย
ค่ะ แต่ว่า
และเป็นที่นั่ง
เห็นบอกว่าคนชอบมากเลยตรงนี้มุมนี้
สบายๆ ใช่ครับ
เหมือนได้นั่งอยู่ในบ้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลย
ตรงนี้
อันนี้เป็นโต๊ะอาหารโต๊ะใหญ่ที่คนมาได้6คน8คนนั่งได้
ปกติห้องตรงนี้เป็นห้องอะไรอะคะ
สมัยก่อนอันนี้ก็เป็นห้องทานข้าวของเรา
อ๋อห้องทานข้าว
นอกจากบรรยากาศในบ้านแล้ว ลุงแขกก็ยังใช้สวนหย่อมที่ปลูกต้นไม้ครึ้มเขียว จัดวางโต๊ะในมุมต่างๆ ให้ได้นั่งกินข้าวในสวน แม้แดดจะออกก็ไม่สะทกสะท้าน เพราะต้นไม้เยอะมากจนเย็นสบายเลยล่ะค่ะ เนี่ยแหละค่ะเสน่ห์ของร้านพดาเฮาส์
มันดูเป็นบ้านๆดีนะ แล้วก็ดูเป็นกันเองดีค่ะ คือไม่เราไม่ต้องเกรงอะเวลาเรามาทานอาหารเราไม่ต้องว่าอุ้ยโต๊ะนู้นโต๊ะนี้ไม่รู้จักนั่งไปเถอะเดี๋ยวก็คุยกันเองได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็เป็นบรรยากาศของบ้าน เป็นคล้ายๆว่า ร่มรื่นมีต้นไม้แล้วก็มีการประดับ อะไรต่างๆเนี่ย
วันนี้มาเลยนะคะ ปิดบ้านมาเลยไม่ใช่ปิดร้านนะ ปิดบ้านมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะทั้งสองท่านค่ะ
สงสัยเรื่องร้านนะคะว่าคือดูยังไงก็ดูไม่เป็นร้านอาหาร
เป็นบ้าน
แล้ววันเปิดวันแรกเลยนะฮะตอนนี้คงเป็นที่รู้จักบ้างแล้วอะหมายถึงว่าคนนอกอะ
ถ้าย้อนไปในวันแรกใช่ไหม
วันแรกเนี่ยมีคนเดินผ่านไปแล้วไม่รู้จัก
ไม่มีใครรู้จัก
ไม่มีใครรู้
แล้วก็ไม่ได้ออกมาโฆษณาด้วย
ไม่ได้โฆษณา
แล้วคนไหนคะที่เข้าไปแล้วรู้เป็นร้านอาหารคนแรกเขารู้ได้ไง
พักพวกกันที่
จริงๆต้องบอกว่าเสน่ห์ของร้านพดาเฮาส์ยังมีอีกนะคะโดยเฉพาะคุณลุงแขกคนนี้ล่ะค่ะ
เธอเรียกเขาคุณลุงคุณป้ามันกระดากใจฉัน
เรียกพี่
ดีกว่าพี่พกากับพี่แขกดีกว่า
ใช่ค่ะ
พี่แขกคนนี้ล่ะค่ะขอบอกเลยว่าแซ่บมากนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาฟังค่ะ
อ้าวตายละ